ลูกอายุ หก เดือนแล้วจำเป็นจะต้องเริ่มอาหารตามวัย จะเริ่มอาหารอย่างไรดี และควรปฏิบัติอย่างไร สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านมีลูกน้อยอายุ หก เดือนนะคะ ก็ inbox มาถามพี่กัลค่ะว่าจะเริ่มอาหารให้กับลูกน้อยนะคะ จะต้องเริ่มอย่างไรนะคะ แล้วก็ มีคำแนะนำอะไรบ้างในการที่จะเริ่มอาหารตามวัยให้กับลูกน้อยค่ะ ในคลิปนี้นะคะ พี่กัลก็จะมาบอก สิบ ข้อควรปฏิบัติในการเริ่มอาหารตามวัยให้กับลูกน้อยค่ะ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่นะคะนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องค่ะ ก่อนรับฟังนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลค่ะ และกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆค่ะ แรกเกิดถึง หก เดือน อาหารสำหรับทารกคือนม แต่หลังจากที่ลูกน้อยอายุ หก เดือนขึ้นไป เราจะต้องเริ่มอาหารตามวัยให้กับลูกน้อย อาหารตามวัยก็คือข้าวนั่นเองนะคะ หก เดือนจะเป็นข้าวหนึ่งมื้อพร้อมผลไม้หนึ่งชิ้น เจ็ด เดือนจะเป็นข้าวหนึ่งมื้อพร้อมผลไม้สองชิ้น แปด เดือนเราจะเริ่มข้าวเป็นสองมื้อนะคะ พร้อมกับผลไม้สามชิ้น และเก้าเดือนขึ้นไปเราก็จะเริ่มให้ลูกทานอาหารครบสามมื้อค่ะ แล้วก็ผลไม้สี่ชิ้นค่ะ โดยนะคะผลไม้นี้นะคะเราก็ผลไม้นี้เราจะใช้เป็นผลไม้สุกนะคะ ให้ลูกน้อยรับประทานนะคะ เพราะจะมีความนิ่มค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า สิบ ข้อควรปฏิบัติในการเริ่มอาหารตามวัยให้กับลูกน้อยมีอะไรบ้างค่ะ ข้อแรกนะคะ เราจะเริ่มอาหารตามวัยหรือว่าข้าวนี้นะคะ เมื่อลูกอายุ หก เดือนขึ้นไปค่ะ เนื่องจากว่าก่อน หก เดือนนั้นระบบการย่อยอาหารการดูดซึมอาหารของลูกยังทำงานได้ไม่สมบูรณ์นะคะ เราจึงไม่ให้ลูกรับประทานก่อน หก เดือนค่ะ ยกเว้นนะคะ แพทย์พิจารณาว่าให้ลูกสามารถรับประทานอาหารก่อน หก เดือนได้ค่ะ ข้อที่สองค่ะ ควรเริ่มอาหารมื้อแรกเป็นข้าวบดผสมนมที่ลูกรับประทานค่ะ เพื่อให้ลูกคุ้นชินนะคะ กับกินอาหารค่ะ คุณแม่อาจจะให้ลูกกินข้าวบดนมนะคะ ประมาณ สาม วันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเริ่มอาหารตามอย่างอื่นตามมาค่ะ เพื่อให้ลูกได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนค่ะ ข้อที่สามค่ะ เราควรเริ่มอาหารให้ลูกนะคะ ในแต่ละหมวดหมู่นะคะ ทีละหนึ่งอย่างนะคะ อย่างเช่นเราให้ลูกทานข้าวหนึ่งมื้อนะคะ มื้อนั้นมีเนื้อสัตว์หนึ่งอย่าง แล้วก็มีผักหนึ่งอย่างนะคะ บดผสมกันค่ะ เพื่อดูว่าลูกนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องของการแพ้อาหารนะคะ ในแต่ละประเภทนั้นค่ะ ให้กินแบบนี้นะคะ ประมาณ สาม วันค่ะ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนนะคะ เป็นอาหารในหมวดเดียวกันเนี่ย แต่เป็นประเภทอื่นนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ในการกินไข่นั้นเราจะเริ่มให้ลูกนะคะ รับประทานไข่แดงก่อนไข่ขาวค่ะ เช่นไข่แดงต้มสุกนะคะ มาบดกับข้าวนะคะ เพราะว่าไข่แดงนั้นจะมีโปรตีนน้อยกว่าไข่ขาว จะมีโอกาสเกิดการแพ้น้อยกว่าไข่ขาว ข้อที่ห้า ควรเริ่มผักก่อนผลไม้ เพราะถ้าลูกได้กินผลไม้ที่มีรสหวานนะคะ จะทำให้ลูกของเรานะคะ ไม่ค่อยกินผักค่ะ ข้อที่หกค่ะ ควรเป็นอาหารที่คุณแม่ทำเองค่ะ ไม่แนะนำให้ใช้อาหารสำเร็จรูปนะคะ ให้กับลูกน้อย ข้อที่เจ็ดกรณีให้ลูกกินน้ำผลไม้จะต้องเป็นน้ำผลไม้คั้นสดนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ทำเองนะคะ ไม่ใช่ น้ำผลไม้ที่เป็นสำเร็จรูปเป็นกล่องนะคะ เพราะว่าจะได้วิตามินน้อยลงแล้วบางทีก็จะได้น้ำตาลนะคะ เป็นของแถมมาด้วยค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ห้ามปรุงรสชาตินะคะ ในอาหารให้ที่ลูกรับประทานค่ะ อย่าลืมนะคะว่าลูกเขาไม่เคยลิ้มลองรสอาหารใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องกลัวว่าไม่อร่อยค่ะ เราจะไม่ปรุงรสนะคะ ใดๆใดๆทั้งสิ้น ไม่เหยาะเกลือ ไม่เหยาะน้ำตาล ไปในอาหารของลูก เพราะจะทำให้ลูกติดรสชาติ แล้วก็กินยาก ไม่ยอมกินอาหารที่มีรสธรรมชาติ แล้วที่สำคัญก็จะทำให้ลูกได้รับโซเดียมนะคะ จากเกลือหรือน้ำปลานะคะ และน้ำตาลนะคะ ไปสะสมในร่างกายมากเกินไปค่ะ เก้าค่ะ ในการเริ่มเนื้อสัตว์นะคะ แนะนำให้เป็นเนื้อปลาค่ะ แล้วก็เป็นปลาน้ำจืดนะคะ ก่อนปลาทะเลค่ะ ข้อที่สิบค่ะ กรณีที่ลูกยังไม่พร้อมในการรับประทานอาหาร คุณพ่อคุณแม่อย่ายัดเยียดนะคะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ การที่เรายัดเยียดหรือว่าพยายามให้ลูกกินมากเกินไปจะยิ่งทำให้เด็กนะคะ ต่อต้านค่ะ น้องนะคะ ในวัยแรกเกิดถึงหนึ่งปี ข้าวนะคะ เป็นอาหารเสริม อาหารหลักก็คือนม ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ยังไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะคะ ว่าลูกนะคะจะไม่กินอาหารค่ะ ให้เขามีความสุขที่จะกินค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้ว ให้เขามีความสุขที่จะกินนะคะ เขาก็จะชอบกินไปเองค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วค่ะกับ สิบ ข้อควรปฏิบัตินะคะ ในการเริ่มอาหารตามวัยให้กับลูกน้อย ซึ่งก่อนจบนะคะ พี่กัลอยากจะบอกว่าในการรับประทานอาหารจำนวนมากจำนวนน้อยของลูกนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเป็นจากตัวลูกเอง จากลักษณะอาหาร คนป้อน สิ่งแวดล้อมนะคะ พี่กัลนะคะเคยดูนะคะ คุณแม่นะคะ ถ่ายรูปมาให้พี่กัลดูว่าคุณยายนะคะ หลอกล่อป้อนข้าวลูกนะคะ โดยการทำให้ตัวเองเหมือนแบบตลกอะค่ะ แล้วก็ลูกก็ขำๆ แล้วก็กินอย่างมีความสุขค่ะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กัลนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ